ครับผมสวัสดีครับ ย่าง เทพนพเก้าครับ โอ้ ที่นี่เลย ที่นี่ครับเทพนพเก้า โยกติดแล้วครับ รอเวลาครับเทพนพเก้าครับ โยกต่อ แอดเทวดาครับ
แอปธรรมดา โชคดี สาม สองหนึ่งไป
ที่นี่เลยครับแอดเทวดา ไอแท้มาติดฐานนิดๆครับ
แต่การเดินทางมันถือว่าไปได้สบายมาก ระบบการทำงานต่อเนื่อง ลมโตนิด
ทุกวันนี้โค้งแล้วก็ยังเห็นบางนี้แสดงว่าขึ้นสูงนะครับขนาดโค้งมายังเห็นคนล่าง
รอเวลาครับแอดเทวดาครับ เทพศิลาครับ ต้นเต้นต้นเต้นไป ไม่ได้เสย
ราคามันเที่ยงอยู่หนักพอมัน
ผมราคาเนาะ
ดาวเวลาครับ สราชวงศ์ครับ อ๋อเข้าไปปูมันสิเข้ากล้อง ไปไปมันสุดไปมันสุดโอ้ยลำยอด
ยังกับเป็นอะไรเราก็นี่ก็ตึงก็นี่เรา ตึงก็ที่พิงเสียกรักซี่ให้
ตามเด้อไปตามไปนะครับ
ลำดาบครับ พ่อสุดได้อยู่ครับ รอเวลาครับสราชวงศ์
ลงไกลๆ ได้หลาย
กล้องฟ้าครับ
เอาสิมา
การลำดาบครับ รอเวลาครับกล้องฟ้า
ลงซาซา ทำเวลาได้หลาย
โพเจริญครับ
เรียกแค่ไปหมดเลยนี่ ขยับครับขยับเลยลูก ลงซาซาทำไม่ได้หลายคนงานโพเจริญ
สาม สอง ไป
ไปทั้งเปอีกแล้วครับ ลำดาบเรียบร้อยครับโคเจริญ
สถาน เป็นไฟลำดาบนะครับพี่น้อง
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
โมเดลนอนแต่ว่าสุดท้ายนั้นตัวของเมฆนะครับ
เมฆนะครับรอเวลาครับ
ต่าง หนึ่งในไทยไทย
จง
สอสวนสางครับ
สอง ห้า
ไปดันไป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 ไม่สุดไปไม่สุด ที่รี่เลยครับสอสวรรค์สร้าง จำมับครับจำฟ้า สอสวรรค์สร้าง ไปจะภาพครับ ครับบรรทัดเนี่ยแถวแถวเดียวกันนี่แหละครับ อ่าล่างไป
ช่วงแรกไปหาของ นอกไปพอประมาณแล้วก็ต้องเอาไปได้ ลงโตนะครับช่วงนี้
อืม ล่างครับมันล่าง ครับ
เบรก
ติดแล้วครับรอเวลาครับสอสวนสร้าง ล่างงามอยู่ครับ มีหางเครื่องความครับท้าผาแดง หางเครื่องจากเน่งน้ำแช่ครับ ตึม
สูง ลุกตาตา
ท่าผาแดงครับ
คะแนนหลายผลงานจง
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป ที่รี่เลยครับ ผาแดงมาจากกทมนะครับผาแดง สุดยอดของการเดินทางครับเท้าผาแดงบวกหนุ่มกทม
สามสี่หกเจ็ดเด้อตัวเลข
ครับ เป็นลักษณะคอบอโจ นะครับไปนะครับบนปัญหานะครับ
บรรยากาศมันเริ่มดีหรือว่า เห็นเป็นที่ไงครับอากาศดีขึ้น
ครับรอเวลาครับเท้าผาแดง
ลงใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆความปลอดภัยนะครับขอที่นั่นทำยุน
ทำยุนครับ
ยง
สาม สองหนึ่งไป
ดันไปดันไปดันไป ตีรี่เลยครับทำยุ่น
ไปไปนะบาด บังพอบังคับบัง
สิเนี่ยแม่ พอผ่านเบิดมือก็ตายที่แนวนี่
การเดินทางดีนะครับพี่น้องการเดินทางการสปีดโต้จังหวัดแรก ถือว่าสุดยอดนะครับ ดูกันเบิ่งกันในจังหวะต่อไปนะครับทั้งรุ่น จากทีมชาติเข้าร่วมแข่งขัน
ข้องามครับ
พอโจดีเหลือเกิน
มัน โอ้ นี่เรามันเก่งนี่มันกลับไปใหม่นี่
มวยไทยมันก็มีลูกรับแบบนี้ตลอดเลย
นะครับยายยังหมดลงกันเองแต่สิ่งมันเองจะเอาง่าย
รอเวลาครับคำยุ่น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 
สจ อาบวกสองข้อเจ็ดบวกสมคิดกัน
สมคิดการบอกครับ ตึงตึงแล้ว ข้ามดาบรุนแรงครับ
ครับ ครับ นะครับต่อไป โอเคนะครับ
ขนาดนั้นตามเลยนะ
ครับผม
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
อ่า
ลำแห้ง
อ่าถอดออกเป็นไปประบุนะครับ จังหวัดไทยไปต่าง ราคาเสียที่แล้ว ดัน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 
แล้วเวลาครับ
ใกล้ใกล้ ได้หลาย
โอเคครับ ดันไปไปให้มันได้ ไปให้มันได้ ไปให้ได้ ไป ไปได้ครับ ที่นี่เลยครับโกแก่ไปได้เสย โอ้ยไปจึกจากหยอดครับเบิ่งครับว่ามันยืดออกได้บ่ยืดออกเด้อ
แจงเจดีเจดีขึ้นไป แม่นมันบ่หมุนเป็นจังได๋ มือล่างก็ไม่ จากนี้รถก็ไม่ พวกล่างซุมือมันไปแตงไฟเขามือ
อ่ะอย่าดอกอย่าดอก ทางไป ล่างงาม
แต่มันแตกว่ารถมันแตก
เอา
เอาอยู่จังซั่นล่ะอย่าลงมา
อืม
ครับผมมีอุปสรรคขอการการ
เดี๋ยวละครับรอเวลาครับ โกแกะ บ้านสวนลีลดาเก้าเก้าบวกเจของสังลุยครับ คือไปแนวนั้นเนาะตึงตึงแล้ว ลำดาบเรียบร้อยครับ อ่าแล้วก็เลยครับเจของสังลุยบ้านสวนลิลดาเก้าเก้า อ่าแล้วพาเลยครับ
ไม่รู้เลย
ไปแล้วไปเลยครับรอบเวลาครับ สอพรพิมลครับ ดันไปดันไปดันไปไปไม่สุดไปไม่สุดไปไม่สุด ไปไม่สุด ที่นี่เลยครับสอพรพิมลสุดยอดการเดินทางครับ
ไปลูกไปไปสุดเสียน้ำมูเนี่ย เสียบ่ทันเลยเสียเนี่ย
สุดลูก ไป ไปก่อนอย่าพึ่งนกอย่าพึ่งก้ม
สุดยอดการเดินทางครับสอพรพิมล
เชิดขึ้น เชิด
ลามงาม
นี่ล่ะต้องมาได้หลาย
นี่ละ
ต้องมาได้หลายนี่ นี่ละ
ไปลูกไป
เออเดินขึ้นอีกลูกเดินขึ้นอีก เออขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นละ
งาม
เออเดินขึ้นนี่ละต้องมาได้หลาย เอ้ยต้องมาได้หลายตัวนี้ละ
สุดยอดการเดินทางครับสอพรพิมลครับพ่องามครับ รอเวลาครับ กระลองหน่อยครับ โอ้ยไฟออกหัว ไฟออกหัว โอ้ย ออกหัวเสย ออกหัวแล้วก็ ออกจากฐานเอาจังสี่ก็มีบานนี่ โอ้ล่ะไฟหยังก็เป็นแบงสิบาน โอ้ย พาแล้วพาเลยครับโอ้ไฟออกหัวแล้วก็ดีดออกจากฐานเสย เอาล่ะนึกว่าแตก จอเจริญสุขครับ โอ้ย ออกเป๊ไปหลักลำดาบครับ จอเจริญสุข พาแล้วพาเลยครับ ออกลมมาแล้วก็มาล่ำดาบครับ จอเจริญสุข
ตายตาย
พาแล้วพาเลยครับ พาแล้วพาเลยครับรอเวลาครับเอาไปซะ หนุ่มกทมครับ
เอาไปเลยเอาไปกินเลย
หมุนจะตองครับที่นี่เลยครับหนุ่มกทมบอกเอาเถียงครับสุดยอดการเดินทางครับ ที่ลี่เลย สุดยอดของการเดินทางครับโอ้ยควันมาก
กินบ่บ่กินบ่เอา หางแสบแล้ว สู้อะไรเนี่ยว่าตัวกูก็บอกหา
ดันตัวหน่อยๆครับ รอเวลาครับหนุ่มกทมบอกเอาเทียนครับ